กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube ทาง Facebook และ TikTok ค่ะ วันนี้น้องเอ๋ยังอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะพาท่านผู้ชมมาดูไอเดียบ้านนะไอเดียครัวนะคะไอเดียร้านกาแฟนะคะ และร้านเบเกอรี่สวยๆค่ะ ในย่านของจังหวัดระยองนี่เองนะคะ ใกล้ๆกับ วัดใช่ไหมคุณบูม วัดบ้านเพนะอยู่แถวๆบ้านเพค่ะท่านผู้ชมนะ ดื่มด่ำกับกาแฟได้เลยนะ อันนี้เรามองเป็นแบบและไอเดียเลยสำหรับแบบใครจะดูเป็นแบบแบบเฮ้ยห้องครัวใหญ่ไปหรือเปล่าเพราะว่าหนูต้องแยกเป็นแบบนี้นะ ต่อจาก อี พี ที่อันนี้ อี พี ที่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะมี อี พี ที่สองให้ดูนะเพราะว่า อี พี ที่หนึ่งเนี่ยมาจากห้องครัวเลยนี่ก็คือเป็นห้องครัวนะคะ เป็นครัวไทยและครัวยุโรปนะคะสำหรับหลังนี้เพราะว่าพี่เขาจะทำครัวตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำด้านนู้นน่ะเป็นที่นั่งชิลๆนะคะ เป็นแบบสไตล์นอร์ดิกมานั่งชิลๆแล้วก็เป็นมีห้องน้ำด้วย คือแบบมาครบแล้วจบมากๆมาค่ะ เราเข้าไปดูก่อนว่า หลังนี้นะคะ มีหน้ากว้างท่านผู้ชม อยู่ที่ห้าค่ะ และยาวที่แปดนะคะ ก็ หลังนี้นะคะ รายละเอียดเนี่ย ของตัวบ้านทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหลังคาลอนคู่ ตีเขาเรียกว่าตีเชอร่านะ เป็นแบบ สวยงามเชิงชายเนี่ยทำสีขาว หลังนี้นะคะ จบด้วยงบนะคะ สี่แสนห้าหมื่นบาทนะคะ อยู่ที่สี่สิบตารางเมตร ถ้าเป็นบ้านก็ได้บ้านดีๆนี่เอง ก็คือมีห้องครัวห้องนอนจัดสรรได้ดี แต่อันนี้คือพี่เขาสำหรับทำห้องครัวนะ เป็นร้านแบบเหมือนสเต็กนะคือจบมากเลยไม่ว่าสเต็กอ่าเฟรนช์ฟรายไก่ทอดนักเก็ตคือมีครบอะแล้วก็ร้านแบบอ่า coffee กาแฟนะเครื่องดื่มคือครบเลย ด้านหน้าเนี่ยทำเป็นแบบเหมือนเคาน์เตอร์สั่งอาหาร สวัสดีค่ะพี่คะ วันนี้รับเบอร์เกอร์หน่อยค่ะ ก็คือสั่งอาหารได้นะคะ สวยมากนะคะโต๊ะเนี่ยออกแบบมาเป็นเคาน์เตอร์เลยเป็นเคาน์เตอร์ไม้นะแล้วก็มีแบบเหมือนขาสิงนะคะ เป็นปูนปั้นรองรับนะคะ ส่วนขอบบัวเนี่ยทาเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เป็นหน้าต่างเนี่ยอลูมิเนียมลายไม้ค่ะท่านผู้ชมนะ ส่วนนี้ไฟนะคะ เป็นแววแนวแบบวินเทจเลย สวยงามมาก หนูไม่รู้จะเรียกนี้ทรงนี้ว่าทรงอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นกระเบื้องหลังคาลอนคู่ด้วย สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าต่างหรือว่าแม้แต่เคาน์เตอร์สั่งอาหาร ส่วนด้านข้างเนี่ยท่านผู้ชมแปะหินกราบนะคะ หรือว่าหินทรายก็ได้บางท่านเรียกหินทรายบางท่านเรียกหินกาบบางไม่ผิดนะคะไม่ผิดนะเรียกแบบไหนก็ได้ เอาที่เราถนัด เพราะเวลาเราไปสั่งเขาเนี่ยเขาก็หยิบมาให้เรานะคะบางร้านก็บอกหินทรายบ้างบางร้านก็หินหินกาบบ้างนะคะ ไม่ถูกแล้วไม่มีใครผิดนะคะ แล้วก็นี้ก็เคลือบแบบ เอ ร้อยให้ดูเงามากขึ้นค่ะกรอบบัวนะคะทำเป็นมิตินะคะ ครอบเสา นะ นี่ด้านข้างก็มีหน้าต่างสองบาน แยกดีมากอันนี้เป็นครัวยุโรปและครัวไทย เรามาค่ะอันนี้คือด้านหน้าแล้ว เราไปดูทางเข้าอะไรดีกว่า ติดถนนนะคะราคานี้รวมเทพื้นแล้วหนูว่าถูกมากโครงสร้างเนี่ยเขาทำเป็นอิฐมวลเบานะ ช่างดีฝีมือดีอยากจะให้เบอร์ช่างมากเลยแต่ช่างไม่ให้เบอร์ ขออ้อนวอนก็แล้วนะคะแต่ช่างบอกโหงานเยอะมากๆเลยลุงก็แก่แล้วด้วยไปไหนไม่ได้ก็อยู่แค่ในโซนใกล้ๆเท่านั้นเอง ส่วนประตูท่านผู้ชมเป็นแบบบานสไลด์ บานสไลด์นะบานสไลด์แบบเลื่อนไปฝั่งเดียว เป็นอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ที่จับเป็นสแตนเลสค่ะท่านผู้ชม นี่สวยงาม เข้ามาเนี่ยเป็นห้องครัวแบบโล่งเลยอันนี้เขาแบบแนวยุโรปยุโรปนะคะก็แบ่งเป็นแบบนี้ค่ะ ห้องครัวเนี่ยยุโรปเนี่ยมีขนาดกว้างอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะคะคูณ สี่จุดเก้า หน้าต่างเป็นแบบผลักค่ะ ทุกๆหนูชอบตรงนี้แหละ ช่างออกแบบไอเดียได้ดีมากตรงหน้าต่างเนี่ยเขาทำเป็นอลูมิเนียมลายไม้แล้วแบบผลักคือนำสมัย ผสมโมเดิร์นคือผสมผสานได้อย่างลงตัวก่อ top เป็นทรง L ราคานี้บางท่านบอกแพงไปบางท่านบอกถูกนะหนูมองหนูว่าถูกนะเพราะว่าเขาให้รายละเอียดของงานดีมากโครงสร้างก็คือกินขาดแล้วอะอิฐมวลเบาก็คือถือว่าถูกแล้วอะไหนจะกระเบื้องเป็นลายไม้อีกสี่สิบคูณสี่สิบอีกก่อ top เป็นทรง L ปูกระเบื้องทั้งหมด นะ นี่ท่านผู้ชมลองดูคิ้วกระเบื้องนะคะให้เป็นแบบสแตนเลสด้วย นะอลูมิเนียมนะสีแบบสีด้านๆหน่อยนะคะแล้วก็เป็นบานซิงค์เป็นแบบไม้ เห็นไหมคะอันนี้ไม่ใช่แบบพลาสติกนะเป็นอลูมิเนียมนะคะ นี่สีอลูมิเนียมคิ้วอลูมิเนียมตัวนี้ นี่บางท่านจะเห็นเป็นสีแบบเงาบ้างด้านบ้างอันนี้เป็นแบบด้านนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นบานซิงค์ บานซิงค์ก็ไม่ใช่เป็นแบบไม้นะท่านผู้ชมนะ อ่าเป็น พี วี ซี ลายไม้เหมือนกันตอนแรกหนูนึกว่าเป็นไม้นะเป็นเป็น พี วี ซี ลายไม้เนี่ย ซื้อจากที่ไหนเนาะสวยงามนะ ลองดูเป็นแบบได้เลยเห็นไหมรุ่นบานซิงค์นะคะคุณสมบัติแบบดีมากนะคะทนความชื้นได้ดีนะตัวนี้ มีบานซิงค์ปลั๊กใช้งานก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุดนะพี่เขาวางหูท่านผู้ชมลองดูโคมไฟสิคะโคมไฟก็ไม่เหมือนใครนะคะเป็นแบบเหมือนลายไม้เหมือนกันนะชุดโคมหนูไม่รู้เปิดไฟได้หรือเปล่าลองเปิดไฟสิ ว้าวนะคะเปิดไฟได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเห็นไหม สวยงามจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางแบบ โคมไฟนี่เห็นไหมเป็นระยิบระยับเลยนะคะแล้วส่วนด้านหน้าเนี่ยเวลาเราสั่งอาหารเรามองเข้ามาดูสวยงามอีกนะคะแบบ เขาจัดแบบมาได้แบบงามอะงามมากๆเลยสวยจริงๆโดดเด่นแล้วก็ดูสง่ามากๆทำให้ตัวแบบขับเลยพอเปิดไฟปุ๊บขับตัวบ้านขับตัวครัวให้มันดูแบบสะอาดสะอ้านน่ารับประทานอาหารอะนะเราเห็นครัวเราก็อ่า น่าทานแล้วใช่ไหมยิ่งตอนนี้ยุคโควิดด้วยใช่ไหมเราก็ต้องแบบหาอะไรที่สะอาดอร่อยให้เราตัวเราเองนะคะแล้วราคานะไม่ได้แพงนะท่านผู้ชมนะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบมีหมดนะไล่เรียงกันไปอยู่ที่ว่าเราชอบเมนูไหน ปูกระเบื้องค่ะ เห็นไหมคะ กระเบื้องสามแผ่นก็มันสัก สามสิบ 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 หกสิบเซน ปูปูกระเบื้องมาหกสิบเซนค่ะท่านผู้ชมนะ ลายหินอ่อนด้วย ลองผลักหน้าต่างให้ท่านผู้ชมดูสักนิดนึงนะ นี่เลยค่ะประตูแบบผลัก โห สวยมากหนาหนาด้วย หนามากนะคะ ด้านนี้จะเป็นแบบสั้นนะคะด้านนี้จะเป็นแบบยาว นี่ เปิดสุดเลยค่ะ มาค่ะเราเห็นแบบครัว ยุโรปไปแล้วเราไปลองดูครัวไทยกันบ้างไหม อยู่ด้านนี้เลย นะ นี่ครัวไทยก็ท่านผู้ชมลองดูนะตีไม้ระแนงนะโครงสร้างเป็นเหล็กแล้วไม้ระแนงแบบโปร่งเลย ดูโปร่งเลยนะคะส่วนประตูทางเข้านะเป็นแบบบานบานเลื่อน นี่เป็นไม้เหมือนกันท่านผู้ชม นะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ประดู่หรือเป็นไม้สักนะคะตัวนี้ก็ทา เอ ร้อยนะแล้วก็มีตัวไม้ ลองดูเป็นแบบนะใครจะเอาเป็นห้องครัวเราเองก็ได้นะคะ นี่ไม้ทำเป็นแบบเหมือนตีเป็น เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลายหมากรุกอะ มาค่ะเข้ามาที่ครัวไทยนะท่านผู้ชมนะ มีขนาดกว้างค่ะอยู่ที่สามค่ะท่านผู้ชมนะอย่าเรียกยาวที่ สี่จุดเจ็ด กว้างสามยาว สี่จุดเจ็ด นะคะถือว่าดีตัวนี้ผลักได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อผลักไม่ได้นะคะ โป่งนะคะดูสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ไฟหนูชอบมากนะคะใครลองดูเป็นแบบเป็นบ้านก็สวยนะเนี่ย เหมาะมากนะสำหรับครัวแบบบ้านๆของเราเองนะคะถือว่าสวยงามครัวนอกก็จะมีแบบซิงค์ล้างจาน บานซิงค์นะคะก่อท็อปเป็นทรงไอนะคะทรง L แหละสองขยักนะคะไว้วางของไว้ล้างจานก็ได้โซนตรงนี้ อ่าตรงนั้นเป็นห้องครัวแบบครัวครัวยุโรปเนาะทำอาหารอย่างเดียวไม่เน้นล้างจานล้างแค่แก้วอะไรก็พอเนาะส่วนนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบล้างล้างจานนะคะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมไฟก็สวย ปลั๊กใช้งานก็เยอะเป็นไงบ้างนะคะสำหรับ ไอเดียนะคะห้องครัวที่เราพามารับชมนะร้าน coffee ร้านกาแฟร้านเบเกอรี่นะคะร้านสเต็กลองดูเป็นแบบได้เลยนะคะด้านหน้าก็เป็นห้องครัวสองห้องครัวด้านหลังก็เป็น เด็กเสิร์ฟนะคะก็พาไปเสิร์ฟข้างในนะคะข้างในก็จะมีติดแอร์นะคะมีแบบชิลๆมีเพลงนะคะมีบรรยากาศที่ดีมากนะล้อมรอบไปด้วยแบบเดี๋ยวจะมีหญ้าเทียมไอ้หญ้าจริงเนาะจัดสวนให้อีกนะร้านเปิดประมาณ มีนาคม นะอยากจะสัมผัสแบบรสชาติสเต็ก น้ำที่ดุดดื่มแล้วแบบชื่นใจนะคะมารับชมได้แล้วก็มาดื่มได้เลยหรือว่าลองไปชิมพี่เขาก่อนได้นะคะพี่เขามีสาขาอยู่นะคะอยู่ที่ ชื่อร้านเนี่ย Coffee Beach และยองฮิค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้องเอกขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเก็บภาพสวยๆกันท่านผู้ชมได้รับชมค่ะสวัสดีค่ะ